รอการค้นหาว่าจะเจอหรือไม่กับการหายตัวไปเป็นปริศนาของลุงประสาท คือเขาบอกว่าญาติพี่น้องออกตามหาแล้วก็แจ้งความแล้วด้วยนะฮะตั้งแต่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา คือแกขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านที่ราชบุรีจะไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างที่นครปฐมแล้วก็หายตัวไปไร้ร่องรอยจนถึงวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่
ค่ะ อืม
26 ยังติดต่อไม่ได้เลย
6 วันแล้วอะ
6 วันแล้วคือหาทั้งหมดนะฮะ ที่เขาสงสัยคือหาจนกระทั่ง ไม่เจอร่องรอยอะไร แม้กระทั่งรอยอุบัติเหตุเลยสงสัยว่า ถูกฆาตกรรมอำพรางแล้วชิงทรัพย์หรือเปล่า ไล่เรียงกันแบบนี้คุณผู้ชมภาพทางซ้ายมือคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนักประดาน้ำนับร้อยคนเลยรวมไปถึงตำรวจที่โพธาราม กระจายกำลังกันค้นหานะครับลุงประสาท ซึ่งแกสูญหายไปไร้ร่องรอยประสาทจูตัว อายุ 52 ปี อย่างที่บอกเลยตั้งแต่ 20 ตุลาคม หากันทั้งหมดทั้งในน้ำทั้งบนบกเพราะตอนแรกครอบครัวเขาสงสัยว่าเส้นทางที่แกต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้าน ที่ราชบุรีโพธารามนะฮะไปที่นครปฐมไซต์งานก่อสร้างเนี่ยมันต้องผ่านเหมือนกับคล้ายๆกับลำคลองร่องน้ำ กลัวว่าแกประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าแล้วถูกกระแสน้ำซัดไป
ค่ะ
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอล่าสุดคุณผู้ชมครับ ต้องยุติปฏิบัติการค้นหาทางน้ำไปก่อนด้วยฟ้ามืดนะฮะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีติดตามปฏิบัติการเรื่องนี้นี่เส้นทางตรงนี้ที่เขาบอกว่ามันต้องผ่านแล้วมันเป็นจุดที่กระแสน้ำเชี่ยว
อืม
เพราะช่วง 20-21 ตุลาเนี่ยฝนตกหนักแล้วน้ำมาแรงก็ตั้งข้อสงสัยอย่างแรกแต่พอไม่เจอหลักฐานอะไรเลยไม่เจอแม้แต่มอเตอร์ไซค์หรือหมวกกันน็อกหรือรองเท้า เลยสงสัยประเด็นที่2ว่าถูกฆาตกรรมอำพรางไหมลองดูกล้องวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดก่อนถึงจุดที่แกจะสูญหายไปเนี่ยประมาณ500 เมตร มีภาพลุงประสาทแกขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากล้องไป แต่ก็ไม่มีบุคคลไหนไม่มีรถคันอื่นตามประกบ ถัดมาเป็นภาพนิ่ง จุดที่ใกล้กับที่ทำงานของลุงประสาท ช่วงประมาณ 8 โมง จะเห็นว่าลุงประสาทแกขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากที่พักในทำงานจากที่พักที่ทำงานที่นครปฐมมุ่งหน้ากลับบ้าน ที่จังหวัดราชบุรี ก็ไม่เจอว่ามีใครขี่รถตามมาเหมือนกันแกขี่มาคนเดียวเพราะฉะนั้น จาก ราชบุรีไปนครปฐมหรือจากนครปฐมมาบ้านที่ราชบุรี ก็ไม่เจอคุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ปรากฏว่าเราไล่กล้องวงจรปิดต่อ
ค่ะ
เนื่องจากว่า สงสัยว่าระหว่างทางเนี่ย แกมีใครมาทำร้ายหรือมาฆ่าชิงทรัพย์หรือไม่
ซึ่งวิธีการตรวจสอบนะคะแล้วก็ตรวจต่อเนื่องกันไปจุดที่ไปต่อเนี่ยมันเป็นจุดที่เหมือนสัญญาณโทรศัพท์ของแกเนี่ยแจ้งพิกัดสุดท้ายแล้วหายไปกล้องวงจรปิดที่น้องแบงค์ได้มาเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะที่คาดว่ามันจะเป็นจุดที่สัญญาณหายกล้องตัวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันค่อนข้างไกลหน่อยตอนช่วงประมาณ 8:59 มีลักษณะเหมือนเงาดำๆเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะมุ่งหน้าไปที่แอ่งน้ำแต่อันนี้เราก็ยังไม่ได้ระบุนะว่าตกลงแล้วใช่ตัวคุณลุงหรือเปล่าซึ่งมันแค่สอดคล้องกันกับช่วงเวลาที่สัญญาณมันหายไปเพราะนั้นมันเป็นการคาดการณ์ส่วนอันนี้เนี่ยวงจรปิดอันนี้ที่เป็นรถเก๋งเนี่ยมันคือช่วงใกล้ๆกันห่างจากฝายน้ำซึ่งคาดว่าคุณลุงประสาทจะหายไปที่วงกลมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับรถคันนี้นะแต่ที่วงกลมก็คือว่าในช่วงเวลาที่บอกว่าสัญญาณหายไปเนี่ย เวลานั้นเนี่ยมันมีแค่ รถเก๋งคันนี้ผ่าน
แล้วเนี่ยนะฮะคืออ้าวก็ไม่มีใครตามมาทำร้าย่
ใช
ไม่มีใครตามประกบแล้วแกหายไปได้ยังไง
แล้วก็ไม่เห็นมอเตอร์ไซค์แกไงเห็นแต่รถคันอื่นอ่ะผ่าน
ถ้าจะว่าเป็นอุบัติเหตุถ้าตกน้ำมันก็ต้องเหลือร่องรอยอะไรบางอย่างไว้
ใช่
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็เข้าไปพูดคุยกับ ลูกสาวของลุงประสาทนะฮะคุณผู้ชมเป็นลูกสาวคนโตคุณสุธิดาจูตัว แกบอกว่า ภาพสุดท้ายที่ได้เห็นพ่อเนี่ย คือภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่ 18 ตุลาคมตอนนั้นพ่อกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านที่ราชบุรีไปไซต์งานก่อสร้างที่นครปฐมเนี่ยภาพนี้เลย แล้วก็ พ่อหยิบหมวกกันน็อกเห็นไหมฮะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังบีบแตรส่งสัญญาณโบกไม้โบกมือบอกว่าพ่อจะไปทำงานแล้วนะ ทุกคนก็โอเคพ่อไปทำงานที่นครปฐม
ค่ะ
ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่คือ 18 ตุลาคมแต่พอ 20 ตุลาพ่อต้องกลับมาบ้าน ติดต่อพ่อไม่ได้แล้วหายไปแบบไร้ร่องรอยขณะเดียวกัน ทางคุณสุธิดายังให้คลิปเสียงการพูดคุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายกับพ่อประสาทมาด้วย ลองฟังดูนะฮะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อโทรมาบอกว่าเดี๋ยวพ่อกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากไซต์งานก่อสร้างที่นครปฐมแล้วนะ เดี๋ยวกลับบ้านนะลูกเดี๋ยวเจอกันแต่พ่อไม่กลับมาอีกเลยลองฟังนะฮะที่ได้มีการคุยกันครั้งสุดท้าย
สายสุดท้ายก็คือ7 โมงฝ่ายที่พ่อโทรกลับมาบอกว่าวันนี้พ่อจะกลับบ้านนะเพราะว่าทำงานไม่ได้ฝนตกเขาสั่งหยุดเสมียนโทรมาบอกว่าโทรกลับมาบอกว่าพ่อไม่ได้อยู่ที่หน้างานนะพ่อกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า ทีนี้ก็เลยโทรตามน้องชายให้กลับจากที่ทำงานเพื่อไปตามหาพ่อที่นครปฐมค่ะ เพิ่งจะสิ้นสุดยุติการค้นหาทางน้ำคือเขาก็สรุป ว่าแบบเขาก็หาเต็มที่แล้วมันไม่เจอทางน้ำอะค่ะทำแต่งานค่ะไม่มีปัญหากับใคร
ไม่มีปมขัดแย้งหรือว่าปมแบบว่าใครไม่พอใจอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ทรัพย์สินที่ตัวของคุณพ่อมีอยู่เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีมีแค่รถเครื่องหนึ่งคันที่ขับแล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เงินก็อาจจะไม่เกินพันอะไรเงี้ยค่ะ
กลุ่มแบบลักษณะแบบมิจฉาชีพอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อย
มันก็อาจจะมีแต่ว่าเราก็ไปจับมือใครแบบมาพูดไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีทุกที่อยู่แล้วเนาะมิจฉาชีพ
วันนี้คือเราอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เองก็เร่งช่วยกันตามหา
ค่ะเร่งช่วย
คือคุณสุธิดาก็บอกนะฮะบอกว่า จากการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยเอาจริงๆนะ คือพ่อไม่มีปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานเพราะได้โทรไปพูดคุยกับเพื่อนที่ไซต์งานก่อสร้างของพ่อแล้ว ประเด็นเรื่องชู้สาวเนี่ยยิ่งไม่มี ถามว่าขัดแย้งกับใครในชุมชนหรือเปล่าก็ไม่ใช่ อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะภาพที่บอกว่าคุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายคือ 7:50 กว่าๆเกือบ8
ค่ะ
โมงก็นั่นน่ะวางหูไปก็คิดว่าเดี๋ยวบ่ายๆก็จะเจอก็ไม่เจออีกคนหนึ่งที่ได้คุยกันคือคุณกัญญารัตน์เป็นหลาน แต่หลานคนนี้แกฝันคุณผู้ชมหลานของลุงประสาทแกฝันบอกว่า ลุงประสาทแกเข้าฝันมาในสภาพร่างกายเปียกปอนเลยนะพร้อมกับผ้าห่มผืนบาง บอกหนาวหนาวหนูพยายามจะถาม แต่แกก็ไม่ตอบแต่สภาพเสื้อผ้าเนี่ยเหมือนกับวันที่แกหายไปใส่ชุดเดียวกันมีเพิ่มมาแค่ผ้าห่มถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบจนกระทั่งตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกช่วยตามหาแล้วก็ยังไม่เจอ
ซึ่งวันนี้ค่ะทางด้านของนักข่าวของเราน้องแบงค์ณภัทรเนี่ยเดินทางไปกับลูกสาวพร้อมกับญาติของลุงประสาทด้วยนะคะไปจุดบริเวณที่สงสัยและเป็นจุดที่มีการค้นหาคุณลุงครอบครัวเขาไปจุดธูปจุดเทียนเพื่อที่จะมีการบอกศาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณที่ใกล้ๆโดยเฉพาะศาลเจ้าที่ทางเข้าแล้วก็ศาลที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาศรัทธาเขานับถือลูกสาวจุดธูปอธิษฐานขอให้เจอพ่อก่อนที่ทางลูกสาวแล้วก็ญาติๆเนี่ยค่อยพาทีมข่าวไปจุดที่เขาคาดการณ์ว่าถ้ามันมีอุบัติเหตุจริงๆร่างต้องลอยแล้วไปดูตอนจุดธูปกันค่ะ
ได้นะแต่ต้นไม้อะมันขึ้นรก มันก็เลย
ขอพระแม่คงคาแม่ธรณีเปิดทางให้ข้าพเจ้านางสาวสุธิดาจูตัวได้พบเจอกับนายประสาทจูตัว ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ขอให้พบเจอในวินาทีนี้ในเวลานี้ก่อนฟ้ามืดค่ำนี้ขอให้ออกมาตรงนี้ขอได้พบเจอ
กินได้ไหมที่มันกิน
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมตบพื้น3ครั้งตามความเชื่อนักข่าวก็ถามน้องแบงก์ก็ถามว่าทำไมพี่มาตรงนี้เขาบอกว่ามีคนให้ข้อมูลเผื่อจะเจอเลยมาดูจุดนี้แล้วเขาก็บอกว่าให้ทำแบบนี้ตบพื้นสัก3ครั้ง
อืม อืม
แล้วหลังตบพื้นคุณผู้ชมได้ยินประโยคที่พูดไหม
ครับ
ญาติพูดว่าได้กลิ่นอะไรไหมได้กลิ่นอะไรไหม
อืม
แต่นักข่าวที่อยู่ตรงนั้นบอกไม่ได้กลิ่นนะ
ธรณี
อ๋อ
เปิดทางให้ข้าพเจ้าได้
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนก็เลยอะ
สาตัว ได้พบเจอกับนายประสาท
หลังทำพิธีตามความเชื่อ
ตัว
ก็น่าจะเจอไหมอะ
ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ขอให้พบเจอในเวลานี้
อ๋อทีมข่าวเราก็ตามเรื่องนี้ต่อนะฮะคุณผู้ชม
ในเวลานี้
คือมันต้องไขปริศนาให้ได้ว่าลุงประสาทแก ประสบอุบัติเหตุและสูญหายไประหว่างกลับบ้านหรือ ถูกฆาตกรรมแล้วชิงทรัพย์คือมอเตอร์ไซค์ แต่ลูกสาวบอกว่ามอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้ใหม่เงินติดตัวก็มีอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท จะเอาไปจริงเหรอ ก็ยังตัดประเด็นความสงสัยไม่ได้ทีมข่าวเราผู้สื่อข่าวคือน้องแบงค์ณภัทรนะครับก็เลยพยายามเข้าไปเดินสำรวจตรงจุดที่มันใกล้ๆกับจุดสุดท้ายที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือมันหายไปเป็นคลองตาเซาะเชื่อมกับแม่น้ำสายหลักคลองบาง200ลักษณะเนี่ยนะฮะดูมันเป็นจุดที่สัญญาณโทรศัพท์สูญหายไป แล้วจุดเนี้ย จริงๆช่วงน้ำมาช่วงน้ำหลากนี่พี่กู้ภัยก็พาไปดู มันเป็นถนนที่เหมือนกับเป็นฝายน้ำล้นน่ะถ้าใครนึกออกถ้าช่วงหน้าแล้งก็จะเห็นผิวถนนพอน้ำหลากปั๊บน้ำล้นขึ้นมาก็จะข้ามฝั่งมาอีกด้านหนึ่งถ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ย
อืม
ก็อาจจะยากลำบากนิดนึงนี่ภาพให้เปรียบเทียบให้เห็นนะฮะภาพทางขวามือคือตอนช่วงที่น้ำหลากมาส่วนทางซ้ายที่น้องแบงค์ไปน้ำแห้งแล้ว คือตรงนั้นมันมีท่อน้ำเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50 เซน2ท่อก็เข้าไปสำรวจ คือถ้าประสบอุบัติเหตุจริงๆถ้าถูกกระแสน้ำซัดแล้วจมน้ำหรือตกลงไปในท่อจริงๆมันต้องมีร่องรอย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยมอเตอร์ไซค์ครูดไปกับพื้นคอนกรีตหรืออย่างน้อยก็ต้องเจอรองเท้าเจอกระเป๋าหรือหมวกกันน็อก นี่ฮะชาวบ้านก็พาทีมข่าวไปสำรวจจุดที่ใกล้เคียงกันสองฝั่งเป็นทุ่งนามีแต่ทุ่งนากับคลองเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจริงๆคือไม่เจอร่องรอยแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะประสบอุบัติเหตุโดนน้ำซัดตรงนี้ก็เป็นไปได้ เพราะถ้าคนขี่มาแล้วไม่ระวังช่วงน้ำหลากก็อาจจะถูกน้ำซัดแต่ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งพูดเป็นครั้งที่3ว่ามันไม่มีร่องรอยการประสบอุบัติเหตุเลย
ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้เจอกับทางด้านของเพื่อนบ้านด้วยน้องแบงค์ไปเจอกับคุณประกอบคุณประกอบเนี่ยยืนยันกับทางทีมข่าวว่าคุณลุงประสาทปกติแล้วแกก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดแย้งอะไรกับใครแกเป็นคนนิ่งๆไม่ยุ่งกับใครด้วยซ้ำออกไปทำงานนอกบ้านนานๆครั้งจะกลับส่วนประเด็นว่าเขาขัดแย้งกับในครอบครัวหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวอันเนี้ยไม่รู้ในฐานะเพื่อนบ้านเราก็ไม่ได้เห็นว่าครอบครัวนี้เขาทะเลาะอะไรกันที่สำคัญเนี่ยลุงประกอบเองแกก็ไม่เคยมีประเด็นเรื่องชู้สาวขัดแย้งคนในพื้นที่เป็นคนดีอะปกติ
อืม
เจ้าว่าถูกอุ้มหายไปมันก็แปลกแต่ก็สงสัยที่เขาหายไป ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุแต่มัน6วันแล้วอะน้องคือหมายพูดกับนักข่าวเราอะ
อืม
คือถ้ามันมีอุบัติเหตุจริงๆอะพูดก็พูดสมมติหายไปกับน้ำมันก็ลอยแล้วอะอันนี้ชาวบ้านบอกนะแต่เนี้ยคือหายไปเลยอะฟังเสียงคุณประกอบค่ะ
อืม อืม ครับ
ให้มีแต่คนพูดว่ามันให้ไปได้ยังไงเขาก็งงกันนะ
อืม
ขนาดชุดประดาน้ำดำมาต้องรบสามรบมันก็ยังไม่เจอ
อืม
เขาก็ยังงงกันอยู่อะ งงว่าให้ได้ไงอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่ที่เราอยู่ด้วยกันรู้จักด้วยกันเนี่ยแกก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเพื่อนบ้านอะไรเลย
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ในครอบครัวก็ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะ
อืม
เพราะแฟนเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอสมด้วยกันค่ะ
อืม
คือเขาดีมากค่ะเช้าทำงานเย็นกลับบ้านถ้าเขาอยู่ทำตามนี้นะคะแต่ทำที่อื่นเขาก็เวลาพักงานเขาก็กลับบ้านค่ะ
อ่า อืมปกติช่วงเวลาแกไปมากลับอันนี้เราก็เห็นว่าแกขับรถสัญจรปกติเลย
ใช่ จ้ะปกติค่ะเจอกันเราขี่รถส่วนตามทางนี่คือยิ้มให้กัน
อืม ในฐานะเพื่อนบ้านก็ยังสงสัย
เอาตรงใจอยู่ค่ะว่าเขาให้ได้ไงอ่ะ
อืม
ซึ่งป้าประกอบก็พูดเหมือนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยนะอย่างคุณเพ็ญพิมลเนี่ยที่ไปช่วยค้นหาคุณลุงประสาทด้วยแกบอกว่าคือถ้าประสบอุบัติเหตุอ่ะ
เนี่ย ค่ะ
มันต้องเจอแล้วเพราะนี่มาเข้าสู่วันที่6แล้วนะ ก็เอาจริงๆ2 กิโลเนี่ยโอ้โหหาทั้งบนบกผิวน้ำใต้น้ำ แม้แต่การเอาเครื่องไปเป็นเครื่องโซน่าไปสแกนใต้ผิวน้ำ หมวกกันน็อกยังไม่เจอเลย
ค่ะ
น้ำเนี่ยค้นหาทุกวันแต่จะสรรอาสาบางส่วนก็แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ญาติขึ้นดูตามทางบกตามข้างทางเพื่ออาจจะแบบเหมือนเสียหลักล้มลงข้างทางอะไรประมาณนี้ก็คือจะจัดสรรบางส่วนแต่ทางน้ำเนี่ยที่ค้นหาเนี่ย3 วันเต็ม
เจอร่องรอยเบาะแส
ๆไม่เจอค่ะสิ่งผิดปกติหรือว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้าเป็นหมวกกันน็อกที่เขาสวมใส่ก็ไม่เจอเลยถึงจมไปมันก็ต้องเหลืออะไรที่มันโผล่ขึ้นมาจากโคลนบ้างมันคงไม่ได้จมถึงขนาดที่แบบว่าทั้งคัน เพราะว่าระยะเวลามันไม่นานมันแค่จากวันที่เขาหายวันที่20วันที่21ช่วงเช้าเนี่ยเราไปงมเคสของป้าที่ทำรถคือมอเตอร์ไซค์เสียหลักแล้วก็หล่นลงไป
เอาเป็นเคสที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลย
ต่อเนื่องค่ะต่อเนื่อง
ที่เราไปช่วยหาคุณป้าเนี่ยเรายังไม่ทราบข่าวประเด็นการหายแต่เราไปค้นหาในเรื่องรถคุณป้าก็คือไม่เจออะไรเลย
ยังไม่ทราบ ถูกต้องใช่ค่ะ
เนี่ยมันผิดปกติไปทุกอย่างเลยเอาจริงๆตำรวจก็ไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะฮะหนึ่งคือ ประเด็นแรกประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกมันต้องมีร่องรอยแต่นี่ก็ไม่เจออันนี้ประเด็นแรกนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่สอง ปมความขัดแย้งกับใครบางคนหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนที่ทำงานหรือความขัดแย้งกับคนในครอบครัว ก็ต้องตรวจสอบต่อเพราะก็ไม่มีหลักฐานที่มันจะเชื่อมโยงหรือปมเหตุไปถึงความขัดแย้งกับใครเลยแกไม่ทะเลาะกับใครไม่มีศัตรูด้วยหรือ3ถูกอุ้มชิงทรัพย์หรือเปล่าอันเนี้ย น่าสงสัยที่สุดเพราะ ถ้าการชิงทรัพย์มันต้องเป็นคนต่างพื้นที่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมาเจอปั๊บชิงทรัพย์ชิงมอเตอร์ไซค์แต่ก็ต้องรอดูฮะคุณผู้ชมกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพราะ เอาจริงๆคือ มันเป็นปริศนาไปทั้งหมดเลยถ้าถามว่าตั้งใจจะชิงทรัพย์อย่างที่ลูกสาวบอกมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันนึงกับเงินอีกไม่ถึงพัน
ค่ะ อืม
มันจะชิงทรัพย์ไปทำอะไรตำรวจก็ยังคาใจทั้ง3ประเด็น
อืมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้เพราะว่านี่มัน6วันแล้วค่ะอย่างที่บอกถ้ามันเป็นอุบัติเหตุมันต้องเจออะไรแล้วอ่ะ
มันต้องเจอ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ